สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายน 2566 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์จะโดดเด่นครับ มีทั้งไพ่ที่พูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ และเป็นไพ่ที่ส่งพลังงานด้านบวกอย่างไพ่1คทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าไพ่8คทาที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปจะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ได้จับงานมากกว่า 1 อาชีพ มีเกณฑ์ที่จะมีช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานเข้ามา บางคนเป็นลักษณะของการมีคนชวนไปทำงานด้วย บางคนเป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นทำอะไรลงมือทำอะไรเป็นของตัวเอง ควบคู่ไปกับงานประจำที่มี เรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมีอะไรหรือว่าลงทุนอะไรทำเป็นของตัวเอง ควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์ลงทุนหรือว่าเริ่มต้นแล้วจะเริ่มต้นได้ดีไปได้สวยนั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามาครับ ไพ่ผู้รับใช้ใบนี้ จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีข่าวดีในเรื่องงาน มีความโชคดีในเรื่องงานเกิดขึ้น สิ่งใดที่หวังไว้ สิ่งใดที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงได้ คนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้โอกาสดีๆในเรื่องงาน คนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ต้องบอกว่าจะค้าขายดี มีออเดอร์เยอะ เป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดี มีกำไร มีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนเพิ่มต่อยอดทางธุรกิจ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เอาสินค้าจากต่างประเทศมาขาย หรือว่าเป็นลักษณะของการทำธุรกิจ แล้วต้องเดินทางบ่อยในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ การงานที่คุณทำอยู่มีเกณฑ์ได้ขยับขยาย ใครทำธุรกิจแฟรนไชส์มีเกณฑ์ได้ขยับขยายสาขา ได้ขยับขยายกิจการเพิ่มขึ้น เป็นอย่างมากครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์ใครที่กำลังตั้งใจจะเดินทางไปเรียนต่อ หรือว่าเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะสมหวังสมใจ มีเกณฑ์จะมีโอกาสได้เดินทางไป ใครตั้งใจจะสอบเข้าสอบชิงทุน มีเกณฑ์จะสอบได้สอบติดคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ดวงการงาน ดวงการเรียนการศึกษาโดดเด่นครับ คนเกิดวันเสาร์เรียกได้ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ ใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงาน หรือว่าตั้งใจจะโยกย้าย จะมีโอกาสดีๆ ได้เจองานที่ชอบ ได้เจองานที่ใช่ ได้เจองานที่เหมาะกับตัวเรา ส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานหรือไม่มีงาน 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ หากมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงานตั้งใจหางาน มีเกณฑ์จะได้งาน และจะได้งานดีด้วย คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้น มุ่งมั่นและก็ตั้งใจให้เต็มที่ครับ ส่วนใครที่กำลังทำงานอยู่แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะเหนื่อยอาจจะท้อกับงานที่ทำหรือว่างานที่ทำอยู่มีอุปสรรคมีปัญหาเยอะ ต้องบอกว่า 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ อุปสรรคปัญหาต่างๆกำลังจะผ่านพ้นคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี มีชัยชนะเหนือปัญหาครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์โดดเด่นไม่แพ้กันไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ แต่จะมี 2 อาชีพหลักๆที่โดดเด่นเป็นพิเศษ ได้แก่อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ หรือว่าอาชีพที่ต้องจับเงินบ่อยๆ หรือว่าอาชีพที่ต้องเดินทางบ่อย หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทาง ดวงการงานของคน2อาชีพนี้ ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรียกได้ว่าเหมือนช่วงเวลาที่ฝนซาฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งของคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายก็ว่าได้เพราะฉะนั้นใครที่เหนื่อยหรือว่าท้อหรือว่าเคยถอดใจกับเรื่องงานไปแล้วหรือว่าทำงานแบบสังกตายขอให้ปลุกไฟในตัวคุณขึ้นมาโอกาสดีๆรอคอยคุณอยู่ขอเพียงแต่คุณนั้นกล้าที่จะก้าวออกไปเอื้อมมือคว้าโอกาสเหล่านั้นนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับว่า1จนถึง10พฤศจิกายน 2566 นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วง1จนถึง10พฤศจิกายน 2566 เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่า1จนถึง10พฤศจิกายนนี้คนเกิดวันเสาร์ถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้เงินไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินรายจ่ายเยอะแต่ก็ไม่เกินกำลังที่คนเกิดวันเสาร์นั้นจะเอาอยู่คนเกิดวันเสาร์จะเอาอยู่ในเรื่องเงินครับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินมีปัญหาการเงินติดขัดหรือว่ามีในเรื่องของปัญหาหนี้สินไพ่ The Lover ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่จะมีคนเข้ามาช่วยกู้วิกฤตช่วยคุณกอบกู้สถานการณ์ที่เป็นอยู่บางคนจะปลดหนี้ปลดสินได้บางคนจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองของคุณครับให้จับตาไปที่คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนรักจะนำพาโอกาสดีๆสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมาให้คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์มีไพ่3คทาขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางและมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินจะมีรายได้เข้ามามากกว่า1ทางโดยเฉพาะใครที่ทำงานเสริมหรือว่ามีอาชีพที่2นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่อาชีพที่2ที่ทำอยู่การเงินจะดีเงินไหลเข้ามากเป็นพิเศษคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายดวงการเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือการเดินทางพบปะผู้คนในช่วง1จนถึง10พฤศจิกายนของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคุณหนึ่งในพวกเขาเหล่านั้นจะนำพาเอาสิ่งดีๆหรือว่าหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องเงินเงินทองทองให้กับคนเกิดวันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าการเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าลงทุนอะไรไป มีกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจ ค้าขายจะมีเงินเข้าแบบปังๆทำธุรกิจส่วนตัวได้หุ้นส่วนดีมาช่วยเหลือในเรื่องเงินทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ในทิศทางที่ดีคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายจะหมุนเงินก็ไม่ติดขัดแม้จะต้องเหนื่อยในเรื่องเงินแต่จะเป็นสิ่งที่คุ้มเหนื่อยสำหรับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังในช่วง1จนถึง10พฤศจิกายนนี้คือยังเป็นช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากครับเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะไม่พอให้เก็บการเงินไม่ค่อยจะเหลือเก็บสักเท่าไหร่นะครับมีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ใช้ต้องจ่ายไปจนหมดก็เป็นได้แม้จะได้จับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินก้อนโตแต่ไม่ค่อยมีเงินให้เก็บออมสักเท่าไหร่นักคนเกิดวันเสาร์ต้องวางแผนการเงินให้ดีดีแนะนำว่าอย่าเก็บเป็นเงินสดนะครับให้เก็บเป็นรูปแบบอื่นหรือว่านำเงินไปต่อยอดลงทุนสร้างโอกาสให้กับตัวเองหรือถ้าจะออมเงินก็ออมเงินในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เงินสดครับเราเองก็จะได้ไม่หยิบใช้ได้อย่างง่ายหรือว่าอาจจะไม่ไปหยิบใช้โดยขาดความระวังขาดความยับยั้งชั่งใจนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภโดดเด่นมีเกณฑ์ที่ดวงความรักของคุณเนี่ยคนรักของคุณจะนำพาเอาโชคลาภนำพาเอาสิ่งดีๆมาให้กับคนเกิดวันเสาร์เสี่ยงโชคให้คนรักเสี่ยงให้มีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคดูตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญที่สำคัญใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากครับคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์คิดถึงเรื่องของการเงินในอนาคตด้วยคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับช่วงนี้รายจ่ายเยอะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใครมีหนี้มีสินบอกแล้วนะครับมีเกณฑ์ปลดหนี้ได้คนเกิดวันเสาร์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยก็เท่านั้นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราส่วนหนึ่งนะครับเป็นไปตามคำทำนายเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ ทำได้สะสมมาไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญอย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างดวงการงานก็ดีดวงการเงินก็ปังแล้วดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ล่ะจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายน 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์สดใสครับแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะยุ่งสักหน่อยนะครับมีเรื่องงานต้องโฟกัสมีเรื่องอื่นต้องใส่ใจต้องทำต้องดูแลเลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นักนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่แต่ความรักความสัมพันธ์ยังดำเนินไปในทิศทางที่ดีไพ่ราชาแห่งคทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่คบหาดูใจกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่คบหาดูใจกันแบบมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็ให้อิสระทางความสัมพันธ์มีเวลาให้กันพอสมควรอาจจะไม่โรแมนติกแต่เป็นความรักที่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อหนุนกันได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ไพ่6คทาจะพูดถึงการที่คุณนั้นมีเกณฑ์จะได้เห็นข้อดีบางอย่างในตัวคนรักของคุณมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้ได้เห็นข้อดีบางอย่างในตัวคนรักของคุณหรือคนรักของคุณเห็นข้อดีบางอย่างในตัวของคุณแล้วก็รู้สึกซึ้งใจรู้สึกขอบคุณอย่างที่ไม่เคยมาก่อนนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายดวงความรักเรียกได้ว่าคนรักจะให้ความช่วยเหลือคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องของความรักที่นอกจากจะเป็นที่พักใจแล้วยังเป็นที่พักพิงในเรื่องอื่นๆได้อีกด้วยคนเกิดวันเสาร์ดวงคนรักเกื้อหนุนคุณในดวงชะตาเรื่องอื่นๆได้ดีในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนโสดช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ดูจะยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาให้เรื่องความรักความสัมพันธ์แต่ก็มีโอกาสพบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณผ่านการดีลงานผ่านการติดต่องานผ่านการพบปะกันในโลกออนไลน์มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้รวมถึงผ่านกันจากการเดินทางนะครับก็มีเกณฑ์จะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยและอาจจะเป็นรักที่คบหาดูใจกันได้แบบยาวๆอีกด้วยคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง 1 จนถึง 10 พฤศจิกายน 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับ และสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว รบกวนทัก LINE ID ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวง นะครับ จะได้ ดูดวงชะตาให้คุณแบบส่วนตัวแบบละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย คนเกิดวันเสาร์ท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัว รบกวนทัก LINE ID ครับ ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง รบกวนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย แต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัว รบกวนทัก LINE ID เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย มีไว้ให้เราดูเป็นแนวทาง แต่ชีวิตเราต้องตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ดีให้กับชีวิตของเราเอง และจำไว้ว่าเรานั้นเลือกได้เสมอคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995